สวัสดีครับผมสวัสดีครับพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับวันนี้จะพาพี่น้องมาดูว่าวแม่ลูกนะครับว่าวสองห้องว่าวดุ๋ยดุ่ย นะครับนี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราได้ทำการเหลามัดโครง ทาสีลงแลกอะไรก็ แล้วแต่เป็นการป้องกันมอดนะครับ เสร็จเรียบร้อยผมก็ติดผ้าล่มนะครับสีชมพู อ่องต่องเลยนะครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวสูตรว่าวตัวนี้นะครับซึ่งนะครับ เป็นว่าว แม่ลูกขนาด ผสมนะครับ มาดูโครงใกล้ๆก่อนครับว่าขนาดเท่าไหร่ยังไงแต่ว่าเราเข้าไปดูโครงก่อนเนาะ นะครับ นี่นะครับตัวว่าวครับ เป็นว่าวก้านลานนะครับปีกก้านลานนะครับ ปีกคู่บนก้านลาน นะครับคู่ล่างก็เป็นก้านลานนะครับ แต่ว่าอกเป็นไม้ไผ่สีสุกนะครับ พี่น้องครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับติดผ้าร่มสีชมพูอ่องต่องติดผ้าร่มตารางครับสีชมพูแล้วก็ทำการ กรีด เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีผู้ยังไม่มีสนูนะครับยังไม่ได้มัดส่ง ยังไม่ได้ติดดอกดุมอะไรนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวสูตรกันเลยนะครับ นี่นะครับ นะ โอเคครับ จะมารีวิวสูตรบอกพี่น้องเลยนะครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะเอาไปทำตามหรืออยากจะเอาไปดัดแปลงเพิ่มลดสัดส่วนนะครับจาก230ก็อาจจะเป็น150นะครับหรือว่า160 170 200ก็แล้วแต่สามารถปรับอัตราส่วนเองได้นะครับ เริ่มแรกบอกความยาวก่อนปีกบนนะครับ ปีกใหญ่เนี่ยปีกแม่เนี่ยนะครับ230เซนติเมตรนะครับเป็น ก้านลานนะครับนี่นะตัวนี้ อันนี้230นะครับอกก็230เท่ากันนะครับปีกกับอกเท่ากันนะครับ ปีกใหญ่กับอกเท่ากัน230ปีกเล็กนี่103เซนติเมตรนะครับความยาวปีกเล็ก103เซนนะครับ103เซนติเมตรนะครับ ส่วนท้ายตรงนี้เนี่ย 28 เซนนะครับ28 เซนแต่ว่าบวกเพิ่มอีกข้างละเซนตรงนี้ที่เชือกมันมัดตรงนี้ได้ครับ ข้างละเซนก็เป็น30 เซนพอดีนะครับท้าย30 เซนนะครับ นะ ก็ทำการมัดหัวมัดประกับสนูตรงนี้จะใส่สนูตรงปลายนะครับว่าวนี้จะใส่สนูเล็กขนาดประมาณไม่เกิน180 เซนนะครับ150ถึง180 เซนนะครับ คิดว่าจะหาสนูประมาณนั้นมาใส่นะครับ มาดูการมัดระยะนะครับช่วงแรกว่าเรามัดแบบไหนยังไงนะครับ ช่วงหัว นี่นะครับ หัวมาถึงปีกบนนะครับจุดมัดปีกบนนี่นะครับ20 เซนติเมตรครับ ตรงนี้ยาวนะครับตรงนี้ยาว20 เซนนะครับจากนี้มานี้20 เซนนะครับ กว้างเท่าไหร่ครับทีนี้ปีกแม่กว้างเท่าไหร่นี่ เดี๋ยววัดให้ดู สดๆเลย ปีกแม่กว้าง79ครับ79 เซนติเมตรนะครับ79 เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับจากปีก แม่มาหาปีกลูกนี่นะครับ ปีกแม่ล่างมาหาปีกลูกบนนี่นะครับ30 เซนนะครับ จากนี้มาถึงนี้เนี่ย30 เซนติเมตรนะครับ30 เซนครับ ทันไหมนะ30 เซนนะครับ ก็ตามความสวยงามนั่นแหละนะครับนะ ปีกลูก 36 เซนครับ จากนี้มานี้ปีกลูกกว้าง36 เซนนะครับ จากนี้มานี้36ครับ และก็ที่เหลือก็จะเป็น ความยาวตรงนี้ครับ65ครับตรงนี้ นะครับ นี่ จากนี้มาถึงสุดท้ายเลย65 เซนติเมตรนะครับก็ ประมาณนี้นะครับที่เหลือตรงนี้นี่ กว้างเท่าไหร่นี่จากตรงนี้มาหาตรงมัดเชือกนี่นะครับ เอาสดๆเลย น่าจะเป็น10เท่าไหร่นะ เดี๋ยววัดก่อน14 เซนติเมตรครับ จากนี้มานี้14 เซนครับ จากนี้มานี้ก็14 เซนนะครับ ข้างล่างตรงนี้นี่ น่าจะครึ่งหนึ่งนะ 7 เซนครับข้างละ7 เซนครึ่งหนึ่งอันนี้14อันนี้7ครับ7 เซน7 เซนนะครับข้างละ7 เซน อันนี้ก็เหมือนกันครับข้างละ7 เซน7 เซนติเมตรเท่ากันนะครับ ท้าย ข้างละเท่าไหร่ครับ ข้างละ14 เซนติเมตรครับ ตรงนี้ก็14ท้ายก็14ครับเท่ากันนะครับเท่ากัน บอกหมดแล้วนะครับ นะ ถ้าพี่น้องท่านใดจะไปทำอัตราส่วนใหม่ก็ได้นะครับโดยการใช้การเปรียบเทียบอัตราส่วนเอาก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นก้าลานนะครับ230 เซนติเมตรนะครับ230 เซนติเมตรยังไม่ได้ลองเลยนะครับติดไว้เฉยๆข้างหน้าก็ยังไม่ได้ติดดุมยังไม่ได้ผูกสูงอะไรทั้งสิ้นนะครับสนูก็ยังไม่ได้ลองใส่นะครับ เป็นอย่างนี้ครับข้างหน้าครับ ยังไม่ติดดุมนะครับยังไม่ได้ผูกสูงนะครับ นะ หรืออาจจะมีผู้มาใส่ตรงนี้นะครับผู้นะครับ ก็ น่าจะเป็นว่าวที่สวยงามครับว่าวตัวนี้ ออกสวยงามอ่อนหวานนะครับอ่อนหวานนะ ครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งตอนเอาไปวิ่งเนาะที่ติดดอก ติดดุมเสร็จหรือว่าใส่ผู้เสร็จใส่สนูเสร็จนะครับใส่สนูเสร็จแล้วหรือว่าผูกซุงเสร็จแล้วนะครับ วัดสมดุลวัดยังไงนะครับ ก่อนจะ ปล่อยก่อนจะทดสอบจะมาบอกจะมารีวิวสูตรจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็ ถ่ายทำในวันออกพรรษานะครับวันออกพรรษาพอดีวันที่ 17 ตุลาคม 2567 ไปทำบุญออกพรรษามาเมื่อกี้ครับขณะนี้ก็ประมาณ8 โมงกว่าๆครับ8:20ครับ ไปใส่บาตรมาแล้วนะครับใส่บุญในท่านกันแล้วนะครับเนาะ โอเคนะครับก็เลยมารีวิวสูตรให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับ สำหรับพี่น้องที่ชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจยังไงอยากเป็นกำลังใจให้น้องข้าวหอมน้องผักกาดมีกำลังใจในการ ทำคลิปดีๆคลิปใหม่ๆออกมานะครับก็ ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe นะครับกด1ไลค์1แชร์1 Subscribe 1กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องข้าวหอมน้องผักกาดนะครับเป็นกำลังใจให้เราได้ มีนะครับ มี ความ create คลิปใหม่ๆครับมีความคิดสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆออกมานำเสนอเพื่อนๆต่อไปนะครับ สำหรับช่วงนี้ลมก็ยังไม่มานะครับแต่ก็เริ่มเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวตอนต้นแล้วนะครับนะ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ bye bye ครับ bye bye ธกสครับ bye bye ธกสลาพี่น้องแล้วครับ bye bye ธกสสวัสดีครับผมสวัสดีครับ